3 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมคือวันอัญมณีแห่งชาติครับหรือว่า National Jewelry Day ครับ เป็นโอกาสดีครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเลือกแหวนเพชรแท้เม็ดใหญ่ๆแบบที่น้องณเดชน์คุกิมิยะนะครับพระเอกฟ้าจรดทราย The Musical มอบเป็นแหวนหมั้นให้กับน้องยาย่าครับผมกระซิบว่าเป็นเพชรแท้ราคาไม่แรงครับ นี่ครับแหวนเพชรแท้วงใหญ่น้ำสวยวิบวับของแบรนด์ Social Diamond เป็นเพชรแท้ที่เกิดในห้องแลบกำลังมาแรงในหลายประเทศทั่วโลกอยู่ในตอนนี้ครับเพราะราคาไม่แรงแบบเพชรธรรมชาติย่อมเยาวกว่าหลายเท่าครับคุณสมบัติความแข็งแรงทนทานความแวววาวสวยงามของเพชรแลบนั้นเหมือนเพชรธรรมชาติทุกประการครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยดูไม่ออกเลยต้องใช้เครื่องมือพิเศษตรวจดูเท่านั้นครับ เรามาคุยกับน้องหยกนะครับผมเจ้าของแบรนด์ Social Diamond ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วกันครับ สวัสดีครับน้องหยกครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะชลินเวชมามนเทียนค่ะ ตอนนี้หยกก็อายุ 30 ปี เป็นเจ้าของแบรนด์ Social Diamond ค่ะ
น้องหยกช่วยครอบครัวสามีที่ทำร้านเพชรมากว่า 40 ปีนะครับแล้วน้องหยกหันมาทำเพชรแลบได้ยังไงครับ
หยกได้แบบมีโอกาสบินไปประเทศสิงคโปร์แล้วก็เพื่อนหยกก็คือลากไปร้านเพชรแลบอย่างเงี้ยหยกก็ไปดูก็เฮ้ยมันหน้าตาเหมือนกับเพชรเลยแล้วก็เอาของเราที่เราใส่ไปเนี่ยค่ะไปเทียบในร้านเลยแล้วก็รู้สึกว่าราคามันแบบถูกกว่าเยอะมากหยกก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ้ยมันน่าจะมีเพชรแลบที่ไทยเนาะแล้วก็มองเห็นถึงโอกาสที่จะทำให้เพชรเป็นสิ่งที่แบบว่าเข้าถึงผู้หญิงได้มากขึ้นแล้วก็เข้าถึงกับทุกคนได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้หยกก็เลยเริ่มต้นแบรนด์มาตั้งแต่ประมาณตุลาปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าครบเดือนนี้ก็คือ6เดือนค่ะ
เพชรแลบแบรนด์ Social Diamond เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
จริงๆคำว่าโซเชียล ก็อย่างที่เรารู้กันเหมือนโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะคือหยกมองว่าจริงๆเพชรแท้ธรรมชาติเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะค่อนข้างเข้าถึงได้ยากสำหรับคนทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าเราอยากที่จะใช้เพชรแลบหรือว่าเพชรที่ราคาถูกกว่าเพชรแท้ธรรมชาติแต่ว่าหน้าตาเหมือนเพชรแท้ธรรมชาติเลย 100% เนี่ยค่ะมาทำแบรนด์ Fine Jewelry ที่เข้าถึงคนได้มากขึ้นหรือว่าถ้ามองมันเป็นคนอะไรเงี้ยก็คือมองเป็นสิ่งอะไรที่มันแบบว่าไม่หยิ่งอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นเพื่อนที่แบบว่า friendly กับเรามากขึ้นเดี๋ยวเลยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Social Diamond ค่ะ
โอ้โหสวยไม่หยิ่งแล้วก็ friendly แบบนี้นะครับนี่แหละครับคุณสมบัติของเพชรนะครับรวมถึงผู้หญิงที่พี่กันชอบ เพชรทรงไหนครับที่กำลังฮิตในตอนนี้
ทรงที่แบบฮิตมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะก็จะเป็นทรง oval cut แล้วก็หรือว่าจะเป็นแบบเพชรรูปไข่แบบ oval อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูก็จะเป็นทรงกลมๆยาวๆแบบเนี้ยค่ะก็อันนี้ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วก็เป็น top hit ปีนี้ก็ยังเป็น top hit อยู่ค่ะ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของน้องหยกเป็นใครครับ
พอเราเปิดแบรนด์มาก็คือหยกมีแบบลูกค้าที่เป็นลูกค้าแต่งงานนะคะติดต่อเข้ามาเยอะกว่าที่คิดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคู่รักจาก generation ใหม่เนี่ยคือเขามองว่าเขาอยากที่จะเอาเงินไปลงกับบ้านหรือว่าบางทีก็คือไปลงกับ experience หรือการท่องเที่ยวมากกว่าแต่ไม่ได้อยากแบบล็อกเงินกับในตัวแหวนอะไรเงี้ย
เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าเพชรแท้1กะรัตนะครับจะได้เพชรแลบของแบรนด์ Social Diamond เนี่ยขนาดใหญ่มากไหมครับ
ได้ใหญ่มากก็คือถ้าเป็นเพชรแท้ธรรมชาติ1กะรัตถ้าเกิดในเกรด top ๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะที่มีใบ cer ก็น่าจะได้ประมาณ 4-5 กะรัตเลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเพชรแลบ
เพชรแลบได้เม็ดใหญ่กว่าแต่ราคาถูกกว่าเพชรธรรมชาติเยอะเลยนะครับอย่างนั้นเนี่ยนะครับพี่กันต้องขอให้น้องหยกเนี่ยช่วยเลือกเพชรแลบเม็ดใหญ่ๆไปเซอร์ไพรส์สาวให้พี่แล้วล่ะครับ แล้วอย่างที่น้องหยกใส่อยู่เนี่ยครับผมกี่กะรัตครับ
ก็คือที่หยกใส่อยู่ก็คือจะเป็นเพชรแลบหมดเลยค่ะอย่างอันนี้ก็คือจะเป็น3กะรัตนะคะเม็ดกลาง pear shape อะค่ะแล้วก็จะมีเม็ดเล็กอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบว่าเราก็จะเอาเพชรประมาณแบบ20ตังค์อย่างเงี้ยค่ะมาใส่แล้วก็ทำเป็นดีไซน์เหมือนกันจริงๆคือวันนี้คือใส่เป็นเพชรแลบหมดเลยค่ะ
พี่ว่า3กะรัตที่น้องหยกใส่เนี่ยมันเล็กไปนิดหนึ่งครับสำหรับสายเปย์อย่างพี่กัน แล้วถ้าเกิดว่าพี่กันต้องการสัก5กะรัตเนี่ยใหญ่ขนาดไหนครับ
ถ้าสมมติห้าก็คือน่าจะแบบเต็มนิ้วเลยอะค่ะตรงนี้ก็คือหยกก็จะมีแบบ5กะรัตให้ลูกค้าดูแบบหลายๆ shape อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆที่ร้านก็คือมีสต็อกเกือบหมดทุก shape เลยก็ถ้าสนใจเข้ามาดูของจริงเลยค่ะเพราะว่าน้องแบบน้องใหญ่แบบใหญ่ทะลุตามากค่ะ
ก่อนจะเข้าไปชมเพชรที่โชว์รูมของน้องหยกนะครับผมมีคำถามสำคัญนะครับเพชรแลบ5กะรัตราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้า5กะรัตก็คือหยกว่ามันแล้วแต่ตัวแบบน้ำหรือสีของเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ประมาณ200,000ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถซื้อ5กะรัตได้แล้วใช่ค่ะ
ราคา 200,000 ปลายๆนะครับ ถ้างั้นผมขอถามเผื่อไว้ก่อนแล้วกันครับว่าราคาเบาสุดของเพชรแลบที่ Social Diamond เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
จริงๆหยกอะถ้ามีงบประมาณมาให้ทาง Social Diamond อะเราก็สามารถ work around ได้เนาะว่าแบบจะออกแบบยังไงให้มันอยู่ในงบประมาณของลูกค้าแต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นที่หยกมีสำเร็จอาจจะเป็นต่างหู30 ตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคนที่สนใจอยากไปดูเพชรแลบของ Social Diamond เนี่ยครับติดต่อยังไงครับ
ถ้าใครสนใจก็ตอนนี้คือเราจะมีช่องทางผ่าน Instagram นะคะ Social Diamond BKK ค่ะ
ในอนาคตครับถ้าพี่กันอยากเซอร์ไพรส์ความพิเศษเนี่ยพี่กันสามารถติดต่อน้องหยกได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าพี่กันอยากจะเซอร์ไพรส์อะไรโทรมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะ plan ให้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยค่ะว่าอยากจะทำเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไหนจะขอที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือติดต่อมาได้เลยค่ะ
ขอบคุณน้องหยกมากนะครับผมแต่ก่อนติดต่อน้องหยกให้ช่วยดูแลเรื่องเพชรเนี่ยพี่กันว่าต้องติดต่อสาวเขาได้ก่อนนะครับ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง สวยงามแพรวๆเลยค่าแต่เหลี่ยมเยอะเหลือเกิน นี่แหละครับเพชร